สิ้นสุดการรอคอยครับ ในที่สุด Vortex ก็เผยโฉมซีรีส์ของกล้องจุดแดง Defender มาครบลายแล้วนะครับ ขออนุญาตก่อน ผมไม่แน่ใจว่าจะแอบมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ออกมาก็คือเป็น 3 รุ่นแล้วนะครับผม แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยก็คือจริงๆเนี่ย Vortex เปิดตัวไปได้สักประมาณเดือนแล้ว แล้วก็จริงๆเราก็ได้ ขอสั่งตัวอย่างมาตั้งแต่ตอนที่เขามีแผนจะเปิดตัวแล้ว แต่ว่าของมันขายดีจัดครับ กว่าจะได้ของมาก็ ช้ากว่าทางเมืองนอกไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวแบบภาษาไทยของเรากันนะครับ ตอนแรกนะครับที่ผมได้ยินข่าวว่าทาง Vortex เนี่ยจะเลิกกล้องจุดแดงในรุ่นของ Laser กับ Venom นะครับ แล้วก็ออกเจ้าตัว Defender CCW มาเนี่ย ผมก็นึกในใจว่า เอ๊ะ ทำไม Vortex ถึงยอมโละซีรีส์ที่มีชื่อเสียงยาวนานอย่างเช่นเจ้าตัว Venom ไปนะครับผมมาออกตัวนี้แทน แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วครับ เพราะว่า ต่อมา Vortex ก็ค่อยๆคลอดนะครับ จากตัว Vortex Defender CCW นะครับ ซึ่งเป็นน้องเล็กสุดนะครับ ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Defender ST นะครับ เป็นตัวกลางนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือเจ้า Defender XL นะครับ พี่ใหญ่นะครับ ซึ่งจอก็ใหญ่สะใจครับ ดูตามขนาดจอก็ดูสิครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมี XXL นะครับ อาจจะมีแบบตัวเบิ้มเลยนะครับ ใส่ปืนนี่คงผมว่าอาจจะแบบโตกว่านี้ได้เยอะเลยครับ ก็ เจ้าตัวล่าสุดเนี่ยก็คือ Defender XL นะครับ เปิดตัวมาเนี่ยนะครับ พร้อมกับขนาด หน้าต่างเนี่ย ใหญ่ที่สุดเลยครับ ก็คือมีความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 25.5 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างของหน้าต่างเนี่ย แล้วความสูงเนี่ยอยู่ที่ 23.3 มิลลิเมตรนะครับ เทียบกับ ST เนี่ยก็คือ ตัว ST เนี่ยกว้าง 23 นะครับ แล้วก็สูง 20 นะครับ แล้วก็ตัวน้องเล็กสุดเนี่ย CCW ก็คือ กว้าง 20 นะครับ แล้วก็สูง 16 นะครับ ดูจริงๆเนี่ยดูสัดส่วนของหน้าต่างเนี่ยอาจจะดูไม่ได้ใหญ่ขึ้นมากเท่าไหร่ แต่พอลองติดเข้าไปกับปืนนะครับ แล้วยกขึ้นมาเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าการหาจุดเนี่ย หาง่ายกว่าเยอะมากครับ ตอนครั้งแรกเนี่ยสมมติผมติดเจ้าตัว Defender CCW ไปนะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้ฝึกฝนทักษะในการใช้ กล้องจุดแดงติดบนปืนสั้นเนี่ยเวลาเรายก dot ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบางทีมันจะหา dot ไม่เจอนะครับเพราะตำแหน่งของ เราเวลาเราเล็งศูนย์เปิดเนี่ยกับตำแหน่งจุดแดงเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่พอมาเป็นเจ้า XL เนี่ยผมบอกเลยคำแรกคือยกมาปั๊บเห็นเลยครับมันความเร็วในการที่หาเป้าเนี่ยก็จะเร็วขึ้นไปอีกนะครับผมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเจ้า Defender ตัว XL เนี่ยก็มากับ dot ที่โตกว่ามาตรฐานนะครับหมายถึงโตกว่ารุ่นน้อง2รุ่น คือกล่าวคือถ้าเกิดเป็น Defender CCW นะครับเราเลือก dot ได้ 2 แบบก็คือเป็น 3 MOA กับ 6 MOA นะครับ ST ก็เหมือนกันนะครับเป็น 3 MOA กับ 6 MOA ตัว XL เนี่ยเราเลือก dot ได้ก็คือเป็น 5 MOA กับ 8 MOA นะครับ ซึ่งหลายคนก็ติงบอกโอ้โหใช้ dot ใหญ่เนี่ยมันจะดีเหรออะไรเงี้ยมันไปบังเป้าหรือเปล่าแต่บอกเลยครับถ้าเกิดสายที่เป็นสายแข่งขันนะครับต้องการเน้นยิงไวเนี่ย dot ใหญ่เนี่ยมันได้เปรียบครับเราทาบบนเป้าแล้วก็ เหนียวไกลเลยนะครับเราไม่ได้เน้นยิงละเอียดมากนะครับก็คือขึ้นปุ๊บเห็น dot ชัดเจนนะครับ dot ทาบบนเป้าหมาย ลากไกลลั่นไกลนะครับจบครับมัน dot ใหญ่เห็นง่ายแล้วก็อันนึงที่น้องกายบอกเลยนะครับมี2ข้อที่เรารู้สึกชื่นชมมันก็คืออันแรกคือ dot มันกลมมากครับ ต้องบอกว่าบางทีเราเห็น dot บาง สมมติว่าเป็น dot ของอย่างเป็นไม่ว่าจะเป็นเอาไปเทียบกันไม่เปรียบเทียบข้ามยี่ห้อนะครับสมมติเปรียบเทียบ dot ของ Venom กับ ตัว CCWXL เนี่ย dot Venom มันอาจจะดูไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับไอเนี่ย dot ตัว CCWXL เนี่ยกลมบล็อกเลยนะครับผมนะครับ อันนี้เป็น dot สวยงามครับอันที่2ก็คือ สิ่งที่น้องกายบอกคือเราเอาเมาส์เนี่ยครับตอนนี้เรามาติดบนกล้องมอสนะครับซึ่ง plate เนี่ยเป็น plate Delta Point Pro นะครับที่ทาง Vortex เนี่ยให้แถมมากับกล้องจุดแดงเลยนะครับ เอามาติดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่กายบอกเลยก็คือบอกว่า มันตรงมากครับไม่ต้องปรับจุดเลยติดไปปุ๊บเนี่ยเราเล็งเทียบกับศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ยครับ dot ตรงพอดีเลยนะครับไม่ต้องมานั่งเสียเวลาปรับพูดง่าย ยามฉุกเฉินติดปุ๊บยิงได้เลยครับเข้าเป้าแน่นอนนะครับก็เป็นจุดเด่น2ข้อครับผมครับนี่มาดูความแตกต่างของ dot 3ตัวกันครับ ตัวแรกเนี่ย Defender CCW น้องเล็กเนี่ย เมาส์ตัวนี้นะครับถ้าเราถอดจากฐานที่ Picatinny ออกเนี่ยเมาส์เนี่ยจะเป็น Shield IMS Compact นะครับผมซึ่ง ตัวนี้เมาส์ตัวนี้ก็ค่อนข้างแพร่หลายในปืน อย่างเช่นปืนที่เป็นลักษณะทรงบางๆนะครับอย่างเช่นปืนอย่าง Hellcat เนี่ยนะครับเป็นต้นนะครับจะมีเมาส์ตัวเป็นเมาส์ตัว Shield IMSC มาเรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้มันก็จะสั้นกว่าปกติหน่อยนึงนะครับผม ส่วนเจ้า Defender ST กับ Defender XL เนี่ยจะเป็นเมาส์ของ Delta Point Pro ครับผม ซึ่ง มันคล้ายแต่ไม่เหมือนครับ เดี๋ยวเราไปเรื่องรายละเอียดของเมาส์เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปทำคลิปอีกอันนะครับ เพราะว่าพูดจริง เราก็เริ่มต้นก็ปวดหัวมาก มันมีเมาส์หลากหลายมาก ผมก็เลยไปรวบรวมเมาส์ทุกอย่างมา เดี๋ยวทำคลิปแยกเลยครับ สาระล้วนๆเลยในคลิปนั้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเมาส์ต่างๆครับ แล้วก็ถ้าเทียบกันเนี่ย เจ้า Defender XL เนี่ย นอกจากหน้าจอใหญ่แล้วเนี่ย มันจะยื่นมาข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในปืนบางตัวที่มีการบากกล้อง น้อยมีพื้นที่ข้างหน้าน้อยนะครับ อย่างเช่น Staccato เนี่ย มันจะเอา Defender XL ลงไปไม่ได้มันติดข้างหน้าครับ ก็ต้องเป็นตัว ST ครับ แต่ว่าถ้าเป็นปืนที่มีพื้นที่เพียงพอเนี่ยครับ อย่างวุฒก๊อกมอสเนี่ยสบายๆใส่ไปนะครับ ใส่ไปหน้าตาเป็นยังไงก็เนี่ยครับ หน้าตาคือ ดูเวลาดูก็เหมือนขนาดบนกล้องนะครับ มันก็จะดู อ้วนเนี่ยดูอ้วนกว่าเทอะทะอาจจะไม่เหมาะสำหรับ dot ที่เราพกพา นะครับไม่ใช่ optic ready สำหรับการพกพาแน่นอน แต่ว่าผมว่าสายแข่งขันต้องชอบครับ เพราะว่ามันจอใหญ่ แล้วก็หา dot ง่ายนะครับผมครับทั้ง 3 รุ่นเนี่ย Defender ทั้ง 3 รุ่นเนี่ย สิ่งที่ให้มาก็คือ ผมว่าการออกแบบในเรื่องของความทนทานครับ กล่าวคือก็คือตัวกรอบด้านหน้าเนี่ยจะใช้ polymer insert เพื่อการรับแรง recoil ทำให้กระจกเนี่ยมันสั่นน้อยลงนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยด้านหน้าที่เป็นโพลิเมอร์ผิวเนี่ยก็ทำเป็นตารางนะครับ ก็ทำให้เวลาเราขึ้นลำนะครับเอาตรงนี้เกี่ยวดันต่างๆเนี่ยก็ดันได้สะดวกมันไม่ลื่นนะครับผมนะครับอย่างว่าผมเนี่ยเอามือดันเนี่ยมันจะไม่ลื่นนะครับ ก็ใช้งานสะดวกนะครับผมนะครับก็แล้วก็ อีกอันจุดเด่นอีกอันซึ่งสำคัญมากนะครับ ก็คือ แบตเตอรี่เนี่ย เปิดจากฝาด้านบนนะครับ เปิดจากฝาด้านบนทำให้เวลาเราเปลี่ยนสมมติเราตั้งศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วใช้ไปแบตหมดนะครับ ซึ่งจริงแบตมันทนมากนะครับ แต่ว่าวันหนึ่งก็ต้องหมดแล้วครับ ถ้าเราเปลี่ยนแบตเนี่ย ก็การเปลี่ยนแบตเนี่ยไม่ต้องถอด กล้องจุดแดงออกจาก plate เลยนะครับผมเราเปลี่ยนจากข้างบนอย่างเดียวนะครับ ที่เด็ดกว่านะครับของ Defender XL ก็คือมันเปลี่ยนแบตได้ง่ายกว่าเดิมครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดกันนะครับใน insert นะครับว่าเป็นไง ก็ถ้าตัวเป็นตัว Defender CCW หรือ ST เนี่ยมันจะต้องใช้เป็น เหมือนกับ ประแจสี่เหลี่ยมครับ ซึ่งทาง Vortex ก็ให้เครื่องมือมานะครับสำหรับเปลี่ยนก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ แต่ตัวนี้ง่ายมากครับ ใช้วิธีการกดแล้วก็ดันตรงนี้ปึ๊กฝาก็เด้งออกมาเลยนะครับผม แล้วดูจากวิธีการล็อกอะผมว่าหายห่วงครับ ใครคิดว่ายิงแล้วแบตหลุดเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ครับ ทนทานแน่นอน นะครับผม3รุ่นเนี้ยก็ให้ ฟีเจอร์ในเรื่องของ motion activation มาทั้งหมดนะครับ เราสามารถตั้งได้ถ้าคนอยากจะไม่อยากใช้ก็ปิดได้นะครับ motion activation กล่าวคือถ้าเราขยับปุ๊บเนี่ย dot ก็ทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตอนนี้ฟีเจอร์ dot ทั้ง 3 รุ่นก็ได้ทำการปรับแล้วคือ พอถ้าเราไม่ใช้งานเนี่ย10 นาทีเนี่ย มันจะดับไปเองนะครับผม ก็ทำให้สะดวกนะครับ อย่างเช่นทุกคนอาจจะกลัวว่าอ้าว dot ติดแล้วเนี่ยเกิดผมพกเข้าไปในซอง หรือเก็บปืนแล้วเนี่ย dot มันนั่นหรือเปล่ามันดับเอง10 นาทีมันดับเองนะครับผมแล้วเราขยับปืนปุ๊บ dot ก็ติดนะครับ ส่วนความทนทานเดี๋ยวขอแยกคลิปนะครับ ไปทดสอบกันในสนามให้เห็นกันจะๆเลยว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะครับ ผมว่าแต่ด้วยชื่อเสียงของ Vortex เนี่ยผมเชื่อว่ากล้องจุดแดงทนทานหายห่วงครับ ก็นี่แหละครับ ซีรีส์กล้องจุดแดงใหม่ของ Vortex นะครับ ซีรีส์ของ Defender นะครับ น้องเล็กนะครับ Defender CCW นะครับ น้องกลางนะครับ Defender ST แล้วก็พี่ใหญ่ Defender XL ครับ 3 รุ่น 3 สไตล์ เลือกให้เหมาะกับตัวท่านเลยครับผม ขอบคุณครับ